วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ทางสำนักงานประกันสังคมเปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนยื่นเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาลประจำปีนะคะ โดยการยื่นเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาลประจำปีสามารถทำได้ สาม ช่องทางด้วยกันก็คือ หนึ่ง ยื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ สอง ยื่นเปลี่ยนแปลงผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect นะคะ สาม ยื่นผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท ที เอช นะคะ สำหรับวันนี้คู่มือมนุษย์เงินเดือน จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านทางเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำตามขั้นตอนในคลิปเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปฟังรายละเอียดของเรื่องนี้ ฝากกดติดตามช่องคู่มือมนุษย์เงินเดือน และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเปิดหน้าจอที่มี Google Chrome ค่ะ ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย เข้ามาที่หน้า Google นะคะ ถ้ามีชื่อเว็บไซต์ก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ ของสำนักงานประกันสังคมก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือถ้าไม่รู้เว็บของประกันสังคมก็สามารถพิมพ์คำว่าประกันสังคมเข้าไปได้เลยค่ะ เราก็จะเห็นตัวนี้นะคะ Home สำนักงานประกันสังคมค่ะ คลิกเข้าไปเลย ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก ก็คลิกตรงปุ่มสีน้ำเงินนะคะ สมัครสมาชิกเข้าไปเพื่อกรอกประวัติ เพื่อที่จะกรอกรหัสผ่านนะคะ เพื่อจะนำมาใช้เข้าระบบต่อไปค่ะ เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าระบบโดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักค่ะ ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตอนที่เราสมัครสมาชิกค่ะ แล้วกดเข้าสู่ระบบปุ่มสีเหลืองค่ะ จะขึ้นข้อมูลให้ล็อกอินนะคะ แล้วก็จะมาขึ้นเป็นหน้านี้ค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลผู้ประกันตนของเราเองนะคะ ประกอบไปด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพศ ชื่อ สกุลนะคะ สิทธิปัจจุบันที่เราใช้สิทธิ์อยู่ของโรงพยาบาลอะไรนะคะ สถานะเป็นผู้ประกันตน วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ ก็คือวันที่เริ่มใช้เป็นผู้ประกันตนที่บางประกอบนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีหกสิบค่ะ แล้วก็วันหมดสิทธิ์ก็คือจนกว่าจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ ข้อมูลนี้เราทำในวันที่ สิบหก นะคะ แต่ข้อมูลในระบบจะขึ้นของเมื่อวานก็คือวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง ค่ะ หลังจากนั้นให้เลื่อนมาด้านล่างนะคะ วันนี้เราจะมาทำการยื่นขอเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาลนะคะ ก็เลือกคลิกไปที่ยื่นแบบขอเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาลค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นยื่นแบบขอเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาล มีเลขบัตรเรา มีชื่อเรานะคะ มีนามสกุล เลือกเหตุผลที่ต้องการเปลี่ยนสถานพยาบาลนะคะ ในกรณีนี้ก็คือการเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปีค่ะ ก็คลิก เปลี่ยนประจำปี โรงพยาบาลเดิมก็คือโรงพยาบาลบางประกอบแปดค่ะ สถานพยาบาลนะคะ เราก็คลิกลงไปตรงกรุณาเลือกสถานพยาบาลแล้วมีดอกจันสีแดงไว้นะคะ คลิกเลือกได้เลย ค่ะ เมื่อเข้ามาตรงนี้นะคะ จะเห็นชื่อโรงพยาบาลจะมีทั้งที่เป็นสีดำแล้วก็สีเทานะคะ ชื่อโรงพยาบาลที่เป็นสีดำคือโรงพยาบาลที่สามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้นะคะ ส่วนชื่อโรงพยาบาลที่เป็นสีเทาก็คือมีผู้ใช้สิทธิ์เต็มไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะมีในใจอยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะเลือกโรงพยาบาลอะไรนะคะ ชื่อโรงพยาบาลก็จะเรียงตามตัวอักษรจะเห็นว่ากอไก่อยู่ข้างบนนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆ สนใจเปลี่ยนใช้สิทธิ์โรงพยาบาลไหนก็สามารถคลิกลงไปได้เลยค่ะ สมมุติว่าเป็นโรงพยาบาลบางมดนะคะ เราก็คลิกที่โรงพยาบาลบางมดได้เลยค่ะ จะเห็นว่าด้านล่างก็ขึ้นชื่อเป็นสถานพยาบาลใหม่นะคะ ก็คือบางมด ถัดมานะคะ ด้านล่างก็จะเป็นหลักเกณฑ์การเลือกสถานพยาบาลต่างๆนะคะ เป็นข้อมูล ย่อยๆที่ที่เคยแจ้งไปแล้วนะคะ จะมาถึงข้อความที่เป็นตัวหนังสือใหญ่ๆนี้นะคะ ก็คือเป็น ให้ยอมรับข้อตกลง ขณะที่ข้าพเจ้าเลือกหรือเปลี่ยนแปลง หรือเปลี่ยนสถานพยาบาลใหม่ข้าพเจ้าได้นอน ข้าพเจ้าไม่ได้นอนพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในสถานพยาบาลใดๆนะคะ และขอรับรองว่าข้อความข้างต้นเป็นความจริงทุกประการ หากปรากฏภายหลังว่าข้าพเจ้าให้ข้อมูลที่เป็นเท็จและก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลใดหรือ สำนักงานประกันสังคมข้าพเจ้าขอเป็นผู้รับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คลิกยอมรับค่ะ เมื่อคลิกยอมรับแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เราก็จะได้หน้าจอเพื่อยืนยันการเปลี่ยนสถานพยาบาลนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่เราเลือกไว้ ตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องก็สามารถกดตกลงได้เลยค่ะ เมื่อกดตกลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ ท่านได้ยื่นแบบขอเปลี่ยนสถานพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านสามารถตรวจสอบผลการเปลี่ยนสถานพยาบาลได้อีกสองวันทำการ ที่เมนูประวัติการเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาลค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปีค่ะ หลังจากดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามขั้นตอนที่แจ้งในคลิปนะคะ เราสามารถเข้าไปดูผลการยื่นเอกสารได้หลังจาก สอง วันทำการผ่านพ้นไปแล้วนะคะ สำหรับการใช้สิทธิ์นะคะ ถ้าเรายื่นเอกสารภายในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ของเดือนนะคะ จะสามารถเปลี่ยนไปใช้โรงพยาบาลใหม่ภายในวันที่ สิบหก ของเดือนเดียวกันค่ะ ถ้ายื่นเอกสารตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงสิ้นเดือนนะคะ จะสามารถไปใช้โรงพยาบาลใหม่ ได้ในวันที่ หนึ่ง ของเดือนถัดไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ายื่นเอกสาร ถ้ายื่นเอกสารภายในวันนี้นะคะ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะสามารถใช้สิทธิ์โรงพยาบาลใหม่ได้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ